ลุงบอลแม่งเยอะคน
ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ เอ๊ะมา
เสร็จแล้ว
เรียบร้อยพี่
ได้พ่อมึงอีดอก
ทำอะไร
สวย
ใครตีวงเอส
มาเล่นเงียบ
สักคนหนึ่ง
ไอแซน
วิ่งผ่านมา
เย้สีแดงมาสีแดงมา
มาไหน
มาเนี่ยข้างหน้าเนี่ย
ลงไม้ลงไม้ลงไม้
นี่อยู่ตรงไหนนะ
คนละไฟ
อ๋อเหรอ
อีดอก
อันนี้อยู่ตรงไหน
ตีกูนะอีสัตว์อีสัตว์ ตาย
อะไรเนี่ย ไปทุ่งไหวปะ
อี418มันตะโกน อี418มันตะโกนดังมาก
ตาย ตาย
มึงไหวปะ
อะไร
ไปไหน
มึงไหวปะ
โอ้ย
มันด่าสีเดียวกัน สีฟ้า สีฟ้าด่า
ไหวปะ
อยาก
โอ้โหตัววาร์ป
โอ้โหไอ้เมอร์ไอ้เหี้ยเอ้ย
เหี้ยสีฟ้ามันเอาอ่ะ
ไหวกูปะ
ฟ้ามาอย่าง
มันไม่ได้เอาพี่คนแม่งเยอะ
เราเล่นสองไฟเราไปเล่นตรงอีกตรงนึงด้วย
เราเล่นอยู่ตรงหลงไหลด้วย
ไม่ใช่หมายถึงว่าหลงไหลไม่รู้เล่นไหมแต่ว่าถ้าตรงเนี้ยมันเล่นอยู่อีกฝั่งนึง
หลงไหลเล่น
เราอยู่เยอะ
มันมาจากไหนวะ
โอ้ยอย่าโดนไม้เท
กินยา กินยา
มองไม่เห็นโดนใครบ้างไม่โดนใครบ้าง
เฮ้ยพวกเดียวพวกเรา
อ๋อเหรอนึกว่าสีขาว
เหี้ยเอ้ยไม้ เอ็ดเหี้ย
นายกอีกแล้วเหรอ
ใครหมดสีฟ้าหมดแล้วเหรอ เฮีย ยังไม่หมดกินน้ำแป๊บ
โอ้
หน้าร้อนเป็นหน้าที่มะม่วงออกดอกออกผลเอ้ยออกอันนี้เหรอพี่
ออกดอกมะม่วงไม่มีดอกนะ
มีครับ
มีมะม่วง
มีดอก
มี
ดอกก่อนผล
ไม่เคยรู้เลยว่ามะม่วงมีดอก
มันเป็นหน้ามะม่วงใช่ไหมตอนนี้
ใช่
รู้สึกว่าบ้านกูมะม่วงเยอะมากเลยโอ้ยอีดอก
หน้ามะม่วง
นี่เขาเรียนแบบการบับกูเนี่ย
ลูน่าก็เป็นเหี้ยอะไรรำคาญไอ้สัส
ถ้าคุณตะโกนด่ามึงจะตะโกนหาแม่มึงเหรออีกะหรี่นี่มันจะมีอะไรเกิดขึ้นปะ หรือเย่ชุบออยนะ
จีบเขาไอ้เพื่อนอีโมเฮียมึงบ้าปะเนี่ย เรียบ
ไม่ร่างกายเขายังไม่พร้อมแต่เขารีบไปอาบน้ำเข้าใจป่ะ เขาว่ารีบไปอาบน้ำ
สีเองอ่ะ
แล้วร่างกายมันยังไม่ปราบ
สีเองอะค้าง อุ๊ยขอโทษค่ะ
ก็หนูก็บอกแล้วอย่าเพิ่งอาบอย่าเพิ่งอาบพอถึงเวลาเนี่ยไม่ฟัง
ไปเล่นไกลๆได้ไหมคนเนี้ย
ไม่เป็น
ไอ้เหี้ยเอ้ยโดนเพื่อนตีจนแบบ
ไอ้บาว
จนกูโดนอีโมไอ้เหี้ย
อุ้ยเฮียมีด AFK เฮีย
เข้าแทนตาดำบอก
กระตุก
มันพยายามไม่พอ
แสดงว่าไม่ไหวตั้งแต่เช้าแล้วไปน่ะ
พี่พยายามแล้วนะ แต่พี่พยายามไม่พอ
กลับมามันยังหายาทันแล้วตอนนี้มันหายาจะไปหายาที่ไหนอ่ะ
เฮ้ยอยู่ไซยะว่ะอยู่นี่
ไปเวนี้เลยเหี้ย
อยู่ไอ้น้อยไอ้เหี้ยเปิดหาคีเก่งจัง
ใคร
แค่กูโดนลุมไม่เหี้ยกูโดนลุม
เออมันเป็นยังไง
ใครใครโดนใครไป
มันเป็นยังไงบอกไม่หมดแล้วใครจะรู้
ด้วย
มันว่าผัวกูอีผู้หญิงมันบอกว่า
ระวังเขาจะชวนเอาเมียเขาไปด้วยนะ
ไอ้เหี้ยงัดกูลูกดอกทอง
มันต้องกินยาแก้อ้วกอ่ะ
ตายเลยช้างเย็ด ก้นหีแม่มึงอ่ะไม่มีเหี้ยอะไรมึงก้นหรอก
ค่านับคิว
ไอ้บาวไอ้ตาดำมันไปไหนอ่ะ
งอมแล้ว
มัน
จบโลไปแล้วมันบอก
มันจบโลแล้ว
จบโลด้วยเหรอ
ยาแก้แพ้จะไปหาที่ไหนยาแก้แพ้มันกินได้ที่ไหนล่ะ
ไม่ได้มันบอกว่าแก้ไม่ได้
มันต้องลง Windows ใหม่มั้ง
มันไม่ทำเองมันทำแกไม่ได้
ไม่ตรงต้องให้เขาร้านรับอ่ะมันไม่ยอมทำหรอกมันหมดเยอะแล้ว
มันบอกว่าทำแล้วทำแล้วมันไม่ทำให้ไม่อะไรไม่แล้วทำแล้วที่อะไรก็ไม่รู้
ลองทำยังเนี่ย
มันทำแล้วลองให้ลองทำดูแล้วแต่มันไม่ได้มันต้องลง Windows ใหม่อะไรนี่แหละ
กำพร้าเลยทีนี้
ไอ้เหี้ยกูปีนขึ้นไปพอดีเลยบุลเลตไอ้สัตว์
ไปกินอะไรมาวันเนี้ย
หีแม่มึงอ่ะ
ไปกินอะไรมา ฮะ
ลงไม้ลงไม้
คุยใหม่
ลงไม้ลุงแห้วสีฟ้าเยอะชิบหายลุงเออลุงแห้วอยู่หรอไม่ใช่ไอ้นี่ไอ้เบา เครื่องบิน
กาแฟอะไร กินมาต้องนานไม่ใช่กาแฟ ไปกินอะไรมา
แป้งเล่นไม่ได้
ได้บัฟรับได้เลย
ไอ้เหี้ยมึงการอีโมปะเนี่ยไอสัตว์เซสองรอบไม่อีโม
เนี่ยมันงัดขึ้นมาได้ไงวะเตะก็ไม่เตะอีดอกทอง
สงสาร
มาใส่คาร์เนชั่นได้ ไม่ใช่มาจากกาแฟเพราะพ่อกินมาต้องนานไม่เป็น
เมื่อกี้หลังกูได้ไงเนี่ย
มึงดูแต้มเราดิโคตรรันเลยเฮีย
ไข่เยี่ยวม้า
เฮีย
สองไฟแล้วเนี่ย
มึงให้มันจบให้เสร็จแล้วมึงค่อยเปิดเว้ย
ไหนก็เปิดเว้ย
ปล่อยมันจบให้เสร็จเลยปล่อยมันจบให้เสร็จเลย
บุลเลตมึงรอ576เท่าไหร่นะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยสีเราอะไรมันหิวของจังวะ ไอสัตว์สักแต่จะจบ
เนี่ยอันนี้โดนสภาพนะ18 นาทีแล้ว
อันนี้ต้องไปกินอะไรมา บอกไม่หมด
คนออนอยู่ตอนนี้ 448 คนนะ อันนี้ให้โดนตาม
ไอ้เหี้ยไม่มีใครชุบเลยสีดำตรงที่จกแคปอะ
เอาแป๊บเดี๋ยวไปเอามาแป๊บนึง
ต้องไปกินอะไรมาถึงบอกไงถึงถามไงบอกก็บอกไม่หมด
ออกมากนะครับนายก
อยู่ลึกๆเลยข้างใน
อาหารเป็นพิษ
สองไฟแล้วเนี่ยไอ้ตรงนี้ด้วยเนี่ย
อยู่ฝั่งไหนลุงแฮวไม่ใช่ฝั่งไหนใช่ปะ
อาหารเป็นพิษ
เฮ้ยกูคุยกับใคร
แล้วได้กินหมูไม่มีกลิ่นเหรอ
ว่า
ไม่ลุงแฮวบอกว่าอยู่
อากาศมันร้อนหรือเปล่า
บอกว่าอยู่อีกฝั่งนึงเหรอ หรือว่าแกตายไปเนี่ย ไล่ชุบอยู่กำลังไล่รีอยู่
อาหารเป็นพิษ
โอ้ my god
มันผิดสำแดงไง
มองไม่เห็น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 
เฮียกูตีหัวเพื่อนเฉยเลย
เฮียตรงไม้
โอ้ยเหี้ยเอ้ยกูโดนแต่ใบเพื่อนไอ้เหี้ย
ชุบแม่งตรงนี้แหละ
กูก็ชุบไปเหอะไอ้เหี้ยเกิดมาก็มาตีหัวกูไอ้สัตว์
มองไม่เห็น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 
โอ๊ย
ไม่เห็น
กูโอ้โหไอ้เหี้ยเก็บยังไม่ทันได้เลยมันตายเพื่อน
อุ้มมันทำเฮียอะไรอุ้มอะไรไม่ยอมจุ
ก็อยากเงาของพี่คืออยากมีคนคุยด้วย
ปัง
ปัง
เย้ชนะไปเดียวไอ้เหี้ย
ตาย
รอก่อน
ปั๊มเลือดปั๊มเลือดปั๊มเลือด
ชนะไฟเดียวไอ้เหี้ย
ออกไป ออกไป
สัตว์
ไม้ลั่นกระบาลนะให้หมด
ผมเอามีดไล่อีโมแล้วยี่หิวของไอ้สัตว์
เดี๋ยวเขาดมยาหรือเปล่าเขาไม่รู้เมื่อกี้เนี้ยไม่ได้ดม
โดนไม้ใครกูยังไม่รู้เลย
เหี้ยดอกเด้งหาแม่มึงอะ ตอนให้เด้งไม่เด้งตอนไม่ให้เด้งโอ้โหจุ๊บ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 
มึงไหวป่ะในหลุมเนี่ย
บอกให้ออกไปปั๊มเลือดก็ยังจะมาชุบอยู่เขาก็ชุบกันอยู่
ไหวป่ะ มึงไหวป่ะในหลุม
หิวของเป็นเหตุไงไอ้เหี้ยนอนตายห่าตายโหงที่จบเต็มเลยไอ้เหี้ยสีดำอะไอ้สี
กูป่ะ
ฟ้า
มึงไหวป่ะ มึงไหวป่ะ
ด่าเพื่อนกันเองนะเพื่อนเราโง่ไปจบ
รอ
โอ้ย ใครเปิดฮาคิกันแน่วะเนี่ย
ได้นอนทั้งหลุมอ่ะ
รู้จังเลยรู้จังเลย
มึงไหวป่ะ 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 มึงไหวกับกูป่ะ มึงไหวป่ะ
เชิญ
มึงไหวกับกูป่ะเฮ้ย
ไม่ดมใช่ไหม
มึงไหวกับกูป่ะ
กูไม่ไหวแล้วกูเหนื่อยเพื่อน
ลงไปเล่นอะไรกันในหลุมวะลุงไข่
ตายแล้วไอ้ไข่
โอ้ไอ้เหี้ย
เขาต้องไปกินอะไรมานะอันนั้นน่ะถึงเป็นขนาดนั้นน่ะ
ต่อนะ เลยดู
เออ
ไหวป่ะ
มาแล้วจื้อ
มา
โอ้ชุบ
มาเร็วๆเข้ามาเร็วๆผู้หญิงปากดีแหกปากเยอะชิบหายเหี้ย
ไอ้เหี้ยเดี๋ยว
อีผู้หญิงมันไม่รู้ว่าด่าไหมแต่ว่ามันแหกปากแบบ หัวกูด่าไปหลายรอบ
ปากเลยเหรอ
หนู
ลงไม้ลงไม้ลงไม้
ห้องมัน
ไปแล้วเดี๋ยวไปลงไม้แล้ว
โอ้
ไอ้เหี้ยหัวทองนี่เซหลายรอบนะเว้ยไอ้เหี้ยไม่โดนอีโบที
ดูดิไอ้เหี้ยแม่งแต้มโรงเรียนเรา600อ่ะโรงเรียนอื่นมากสุด270
ไม้เสียววะพี่oni
อืม
ฮัลโหลครับในหลุมครับในหลุม
เสียวดิเสียวหัวกูดิ
หลุมช่วยด้วย
อาหารหีแม่
ใครลงไม้แล้วพี่
เฮ้ยชุบแล้วหนึ่งชุบละ
ตายในหลุมตอนนั้นนี่นะ
มีคนแอบทุบตรงนี้ครับ ลำ
ป่วยกูโดน damage เพื่อน
ฮะ
ชีวิตกูจะไม่ตายด้วยลำมือมันเลยใช่ไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
มึงไหวกับกูปะ ไหวปะ
รถลอย
ไป
ไอ้เหี้ยไม่โดน เปิดไฟหน้าบ้านเนี่ย
โอ้โหสีฟ้าเยอะจังวะ
ครับ
ไม่น่ากินแล้วมั้ง
ใครปากดี
นั่งจ่อยมีใครสงสารมันอ่ะเอารู้ป่ะน่ะ
แล้วกูว่าตะโกนหาแม่
ดูดินั่นน่ะนั่งดูสภาพเขาดิ
ไอ้เหี้ยอย่าพยายามไอ้สัตว์ปิดไม่ได้ก็ ป่วย พยายามนะพยายาม
ตายทั้งผัวเมียไอ้เหี้ย
เนี่ยไม่ก็ไปนั่งกับพวกมันข้างบนน่ะเนี่ยมันจะขึ้นข้างบนไปนั่งกับพวกมันข้างบน
แต้มห่างไปเรื่อย
แต้มห่างกัน500แต้มอ่ะ
ทีอย่างเงี้ยทำทุกอย่างแหละ
ไอ้เหี้ยนี่จะเตะเมย์กูเหรอไอ้สัตว์อย่าพยายามไอ้กล้วย
โอ้ยเหี้ยไม้บอสเออเลยไอ้สัตว์เอ้ย
ไหนพี่
เฮ้ยมึงเมย์
โอ้
ไอ้เพื่อน
กูยังไม่ตายด้วยมีดหรือไม้แม่งเลยเหี้ย
ไอ้เหี้ยนี่
โดนแม่งแต่ไม้เพื่อน
ไหวปะ
มาตายอีกเพื่อนกู
จะหิวของทำเหี้ยจะจกทำควยอะไร
สวยสวย
พี่oni
เออ
พี่oni
ว่า
สวยจ้ะ
พี่oniไปไหนวะ
ว่า
เติมเพื่อนลงไม้ดีกว่าพี่
มันเล่นนี่อยู่อ่ะมันจบแล้วไป
ๆเอ้ยพี่ตั้ม
ว่า
ทำไมคูโดมเล่นมั่วจังวะ
คูโดคือใครอ่ะ
คูโดคิมิ
ที่บอกว่าจะมา10 คน
ไอ้เหี้ยแม่งยัดไม้อย่างมั่ว
เราเหงามากเลยนะแกรู้ไหม
เอามันมามันย้ายมาแล้วเหรอ
มาแล้วเนี่ย
มันไอ้พวกนี้น่าจะเป็นพวกจองไว้ก่อนล่วงหน้าแน่เลย เขาบอกว่าเปิด10แต่ทำไมน้องหนูบอกว่ามันเปิด20แล้วทำไมหนู
ย้ายกันมาหมดปะพวกคูโด
ว่าหมด
แฟชั่นนี่มันได้จากไหนเนี่ย
ก็มี
เหนียว
อยู่ใน
เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่มันอีโมปะคิวปะเนี่ยไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยหัวทองไอ้ชื่อตัวเอลำหน้าส้นตีนเลย
เอาเก้าอี้ขึ้นไปแล้วเหรอ
ดีไปแล้ว
ปิดไฟห้องครัวด้วยถ้าไม่ใช้แล้วอ่ะ
นี่พูดมาก
เอดีหมดแล้ว
บอกกูเจอคนบ้า กูตายเลย
โอ้ยไอ้เหี้ยโดนไม้ขีดตับ
เอ้าไอ้เหี้ยเพื่อน
โอ้ยไอ้เหี้ยกูโดนเพื่อนแทงจนตายไอ้เหี้ย แทงพ่อมึงไงไอ้สัตว์แทงไม่ดูคุยเลยไอ้เหี้ย
ล้มอะไรอ๋อล้มมาเช เหี้ย โสกังแบบ
ไอ้เหี้ยโคตรมั่วเลยสัตว์
ตัวเขาใช่ปะ
ย้ายมาหาเหี้ยอะไรวะ
กินพื้นที่
อยากมาได้ของอยากมาได้ของ
เอ้า
อยากได้แคปหรอ
ไอ้เหี้ยกูสีดำไอ้สัตว์
อึ่งเหรอ
ไม่รอให้มันจบให้ได้ก่อน
ชื่ออึ่งธรรมดาอึ่งกู
ไข่เนี่ย
เล่นไหนกันจ๊ะมาแล้ว
ลงไม้ลงไม้ ที่ไม้ที่ไม้ปลาเยอะมาก
ที่เดิมที่ปาก
ก็บอกมันไปเลย
สีแดงไม่ปากดีเหมือน
พ่อ
เลย
ขอโทษขอโทษขอโทษ
อะไรนะพี่
เราชุบของไอ้สัตว์ก็บอกมันไปเลย
พวกไหน
อ๋อให้บอกให้พวกนั้นไปเลยพวกไอ้นั่นน่ะว่าระวัง
เออบอกมันไปเลย
อยาก ใช้ชีวิตต่อคุยกับ
นี่น้อง
ได้แป๊บนึงแป๊บนึงจบก่อน
กูลำกูลำแบบว่านี้มากเลยน้องมึงรู้ป่ะเฮียกูแบบว่ากูได้คิวแบบฉ่ำอ่ะกูบอกเลยกูโคตรมีความสุขอ่ะกูแบบอีโมอีโม
จุดจบตายเยอะพี่
มันมีความสุขเลยค่ะ
จริงมันมีความสุขมันฟินมากเลยเวลาเราเอามีดแทง
ทำไมมันรีบจบกันจังอะ
ภูมิใจ
ตรงลงไม้อะ
ไม่เหมือนไม้นะมันแบบว่ามันแบบวิ่ง
ใช่พอมันแทงได้แล้วมันเท่มันแอคได้
จริงมันแบบมันใช้ฝีมือ
พี่บดีครับใจเย็นนะพี่
อันนี้คือพี่ต้องสงบ
ครับพี่ชายใจเย็นครับพี่ชายใจเย็นครับพี่ชาย
เชี่ยกูบอกคุยเชี่ยกูภูมิใจจัด
มึงก็พูดดิมึงไหวปะ
เออแล้วก็พูดได้ด้วย
ครับพี่
ไหวป้านะ
มึงไหวปะ
เออต้องพูดด้วย สัตว์โอ้ ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวค่อยจบก็ได้หรอกหิวของอะไรขนาดนั้นตรงเนี้ย ไฟมันยังไม่จบเลย
มีคนบอกว่าหาบียากแม่งกูได้แต่บีไอ้เหี้ยกูขาดเอแล้วเนี่ยกูได้อีก2ชุดอะ
เอแรกเอแรกวีครับ
มาแล้วกูมาแล้ว
หนูขาด A แต่ว่าทุกสีหนูมันเสมอกันอย่างละสองอะไรเงี้ย
กูควรจะลงยังไง
แต่หนูน่าจะได้ A ไม่ต้องสี่อ่ะเพราะหนูมันดีจัดพี่บูเขาเป็นคน
หนูควรเอารถไปจอด
คนแบบนี้ไม่น่าจะโอเคไปโง่
หมดลงไม้สีฟ้าจะหมด
รถกู
บอกเลยว่ากูแบบมีคลิปมึงรู้ว่าต้องพี่ดาวใส่เพลงอะไรไอ้เพลงที่มันเป็นเพลงอินเดียเต้นอ่ะอ๋อใช่
อ๋อเฮ้ยเฮ้ยอย่าโทรศัพท์เบส
ตุ้ยหนูคือใครอ่ะ
ไม่ไอ้เหี้ยเนี่ยมันชอบแบบด่าคนนู้นว่าอ้วนเนี่ยไอ้โทมัสอะแล้วดูมันทำเสียง
ผมว่าสีฟ้านะ
พี่ผมขอปล้นพี่
โอ้ย
โอ้ย
ไม่ไหววะ
ไล่อีโมดำนี่จกแคป
ต้องบัฟแบบไอ้ไข่
ปล่อยแม่งเลยไม่ต้องไปกันไม่ต้องไปกันให้มันปล่อยดูอีโมไปเลย
ไอ้เหี้ยเล่นชอบบัฟไหวปะ
ปล่อยมันดูอีโมไปเลยไม่ต้องไปกัน
พ่อมึงไอ้เหี้ย
เลี้ยงไว้
ไม่ไปเหรอ
เวลาใกล้หมดละ
ไม่เว้ยไอ้เฮียมึงจะรีบจกกันทำไมวะกูไม่เข้าใจไอ้เฮียยังไฟอยู่อ่ะ
ยังไม่จบเลยเฮีย
ก็หิวไงครับ
ไฟมันบางแล้วมันก็น่ามันก็โอเคใช้เวลาอันนี้
ไม่
เออ
ตัวหลุดมาไง
มันก็ไม่ควรนะเว้ยพอมันถีบมันก็เมได้เลยอ่ะ
คือถ้าจก
โง่ไงหิวของจัดไงดูจกกันดีกันอ่ะ
คือถ้าจกมาแล้วโดนคนนี่บอกเลยว่าไม่คุ้มเลยนะ
อีโง่ ตายชา ตาย
ไม่คุ้ม
กะโหลก
ไหนใครจะไปด่า
แล้วดูทรงเก็บกดนะ
หิว
พาใครได้
หิวด่ามาก
ไปตามไอ้ดำมาดิ
เพิ่งได้เล่นนะนี่เพิ่งได้เล่น
ตาม
ไปตาม
ตามมามันก็เล่นกับเราไม่ได้มัน
เพิ่งทำห้องเสร็จ
ไปบอกให้มันอย่าเพิ่งงอม
เก็บกดไม่ได้เล่นเห็นพี่วันพูดทั้งวัน
โดนไม้ไม้เฟน
ใครทำพี่เลิฟโก
เพื่อนเรา
เพื่อนก็
งอมจัดเลยน่ะ
หาให้ทุกทางแล้วอ่ะแล้วแบบเวลาเราแบบพยายามช่วยมันก็จะบอกว่าไม่เอาแล้วอ่ะไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว
หนูเบื่อ
ไม่เล่นแล้ว
จัดอะ
ไอ้เหี้ยแล้วเราแบบคนช่วยมันก็เหนื่อยมันก็เวลามันยิ่งโดนมันตัดพ้ออย่างเงี้ยไอ้เหี้ยใครไม่ก็แบบมีกำลังใจช่วยวะ
เคียมีดแดงโคตรแรงอะ
โดนถามอะไรนะ
มีแดงมีดห้านะ
มันมีแดงแรงแล้วมันกัดเอ้าไม่ให้แต่ถ้าสภาพพิษติดพิษเนาะ
หอมอยู่คุ้มกันกูเหรอ
เออมันตีหัวแตกชัวร์
มันถีบแล้วถีบแล้วต้องถีบแล้วมันต้องเตะใหม่น้องเพราะว่ามันเหมือนกับอันนี้หัวกูบอกมาแล้ว
ใครซื้ออะไรวะ
อุ้ยทีเดียว
เดี๋ยวพี่รอยนี่พี่รอ
สีฟ้ามาจุ๊บหน่อยสีฟ้า
ไฟล์นั้นมัน
สีฟ้ามาจุ๊บ
ใหญ่เกินมันมีอะไรอยู่ข้างในไม่รู้
อะไรวะ
พี่อดีหนูเก่งปะ
อะไร
ไฟล์มันมีอะไรอยู่ในไม่รู้ มันก็มีสิ่งที่จะเติมแล้วเนี่ย
เออ
เนี่ยรอ
ไม่ได้ไม่รู้อะ
เพื่อนในมินนี่นะ
มันไม่ตอบยังไม่ตอบ
วะคุย
หรือว่ามันยังไม่รับแอด
มันบอก155 บาทแล้วมันก็หายไป
ใครอ่ะ
ค่าอะไรพี่
ไม่ได้ส่งอันนี้ไดโตที่รัก
เท่านั้น
ไม่เติมในตัวร้านแต่
อันนี้มันไม่ต้องให้เมลไง
นี่เหรอ
55
ตึงบ้านตึงบ้านแล้วตึงบ้านชมดีชมดีเนี่ยโอ้โห
มันเท่าไหร่อ่ะเงินมันเข้ามาก็ได้นะ
ใช่แล้ว
มัน300เท่าไหร่นะ
อะไร
เมื่อกี้ไม่ใช่แล้ว
3 เดือนใช่ไหม
ก็อยากให้ผมชมจัดเลยนี้
เท่าไหร่วะที่เราเติม
เมื่อกี้ก็เพิ่ม
ไอเนี่ยอะไรของมึงเนี่ยอะไรของมึงเนี่ยอะไรของมึงเนี่ย
ตอนหนูออกไปดูไฟ
อะไรของมึงเนี่ยไอ้คุยกา
เว้ยน่าพาเอ้ยหนูชุบแล้ว
ซื้อยามากิน
เว้ยอะไรคนนี้แหละแม่งแทงผมจนตายไอ้ที่อยากเลือดเต็มเกาะเต็มอ่ะไอ้เหี้ย แทงกูไม่หยุด
ไอ้เหี้ยแทงขัดตะกูแทงแทงแทงโดนพี่โอนี้เอาแทงแทงมัน
โอ้ยฝ่าจะหมดแล้ว
หมาไม่ก็หมูอ่ะ
จะรีบจบทำเหี้ยอะไรล่ะ
ไอ้แม่งชุบไปเลย
ปล่อยแม่งเลยมันเริ่มตายแล้วพี่
ได้
ว่าน่าจะแช่ไม่ถึงแช่แบบ
จบเลยพี่ปล่อยแม่งชุบไปเลยปล่อยแม่งชุบไปเลยพี่ปล้นของ
กับพออากาศมันร้อนพอแช่ไม่ถึงมันไม่มีกลิ่นก็จริงแต่มันตกอ่ะ
พี่ใครมีรถมั่งผมจกแคปแล้วว่ะ
เขาเป็นหลังเที่ยงใช่ไหม
ไอ้บอสแค่มัน
เป็นหลังจากที่กินข้าวไป
มันเอารถไปแล้วยังไม่เอามาคืน
เอา14 เม็ดนะ
เห็นพี่ไหมแลบบี
เห็นจกแคปอยู่
เอาเท่าเดิม
โอ้มีแต่โจรตรงนี้
ไอ้เหี้ยโมโจมันอยู่ไหนมันเอารถกูไปเนี่ย
ไหนพี่อยู่ไหนอยู่ไหนแล้ว
เว้ยมันไม่มาแล้วไอ้เหี้ยมันรอโดนปล้นแล้วไอ้สัตว์ทำไมเหรียญนอนตุยถึงได้อ่ะ
แล้วกูจะฝากกับใครพี่ไม่แน่นะฝากนะ
มาจำ
ไอ้เหี้ยเอารถกูไปหาแม่
เห
รียญนอนตุยได้จากไหนอ่ะการตายแล้วเกิดตายแล้วเกิดอ่ะ
AFK
อ๋อ
ของที่ใครเลยวะ
โอนตังค์ให้หน่อย
ไม่ได้เรียกไอ้
เขียนไว้ก่อนเดี๋ยวลืม
โห
แต้มจะพันแต้มแล้วอ่ะ
แต้มเป็นพันเลยแต้มจะพันแล้วเหรอเป็ด
แล้วสีน้ำเงินที่เล่นกับเราอ่ะพี่
โมโจรถมาคืนแล้ว
ห่างเกือบ
เชียแต้มเกือบเป็นพัน
เฮียแต้มจะเป็นพันแล้วว่ะ
ไม่นี่เอาคืนมา
ถ้าไปซ้ำที่ขาว
มาตรงคนน้อยๆตรงนี้ตรงนี้ขึ้นมา
ยำหน้าขาวน่าจะได้อยู่นะ
ข้างบนตรงรถเหมือนเดิมแหละแต่
ไม่ถ้าไปซ้ำ
ไม่ทันแล้วไม่คุ้มอ่ะ
ไปซ้ำที่หลงไหลน่าจะได้ถึงพัน
ลอยตรงนี้แหละออกจากรถแป๊บนึง
ไอ้รถหนู
เอาแคปซูล
ครับ
เอหาแรกซีครับเอหาแรกซี
เอใช่ไหม
ซีซีซี
ไม่ใช่ของไอเพิร์ล
รถมันหายโอเค
ที่รักอยู่ไหน
ไปไหนอะ
ไหนวะผัวกูอยู่ไหนวะ
ถอดเลยถอดเลย
ถอนเลยก็ได้เราไปเฝ้าอีกทีหนึ่ง อู้เขาขยันเดินเบียดกันจังวะ
เฮ้ยไปคันนี้ดีกว่า
ไปด้วยพี่มีหนูจะไปเบิกรถ
แรงดิ
โอ้ไอ้กูดขึ้นไม่ได้
ซีหา เลขเอครับ
พรลบเดี๋ยวซน
เฮ้ยสีดำดีกว่าสีดำสีดำสวยกว่า
โอ้ยเหี้ย
สกอร์คิวคืออะไรวะ ที่รักไปหรือยัง
ใครชน
ขึ้นมาคันช่วงนี้ละ
ไปที่ไหนอ่ะ
เอ้ย
ไปโรงเรียนเพราะว่า
จะนำคงไม่แล้วเดี๋ยวก็รอหน้าเดี๋ยว
ไหนต่อพี่
กาลาดดีกว่ากาลาดใกล้กว่า
อู้ย
หรือไปโรงเรียนเลยดีกว่า
เอาไปไหนไอ้สัตว์กูได้ไปถูก
ไปไหนก็ได้พี่เชิญพี่อยากขับไปไหนก็
ได้
ไปโรงเรียน
ไม่ผลขับ
ไปค้าของ
ข้างหลังระวังตาวีเดอร์ตาวีเดอร์ เออ
ซีหาเลขเอครับ
พายระวังตุยนะ
อะไรหา
เตเปลี่ยนที่นั่งเด้อ
ซี
มาดิ
ไปโรงเรียนไหมอ่ะ
โรงเรียนนะ
หรือว่าจะไปส่งตลาด
ผมมีเออยู่5 ใบ
เออมา มีซีไหม
ซีไม่มี
เราแวะตลาดเป้นึง
กระตุกหน่อยนะน้องไม่หน่อยเราก็เยอะอยู่กระตุก
มาหนึ่ง
คิดแต้มอย่างเยอะไอ้เหี้ย
เอา190ไปสัตว์
ถ้าพวกมันยังอยู่เล่นต่อนะไอ้เหี้ยบอกเลยเป็นพันยังไงก็ถึง
14
ดีอะขายพวกไอแดงเหรอ
เวอร์
ขวาพี่ขวาพี่ไปไหน